สวัสดีครับทุกคนคลิป2ครับกับ yr4 นี่ เดี๋ยวเราถ่ายรถมาให้ดู โอเควันนี้เดี๋ยวเราวิ่งทดสอบดูนะครับอาจจะมืดๆนิดนึง ลองเพิ่มไฟ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอ่ะ ก็คือตัวนี้เป็น yokomo yr4 นะครับ ก็ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเอามอเตอร์ทามิยามาใช้นะครับพอดีมอเตอร์เดิมเนี่ยมีคนเขาขอซื้อไปนะผมก็ขายให้นะครับเพราะตอนนั้นรถยังวิ่งไม่ได้นะยังขาดของอยู่ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับก็จริงๆก็ขาด body แหละนะครับ ตอนนี้ก็คือเราได้มาเป็น speed 2เซลล์นะครับใช่ไหม speed ที่มันรับ LiPo ได้2เซลล์ถึง3เซลล์เป็นแบบ2สายแปลงถ่านนะครับรุ่นใหม่ แล้วก็ receive มาเป็นโคโรนานะครับจับคู่กับ รีโมท 3PL นะครับ ตัวรุ่นเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นคลื่น 2.4 นะ ก็ใช้งานได้นะครับ servo เดิมนะครับแบตเตอรี่เป็น 3,000 มิลลิแอม 2เซลล์ ขนาด 10C นะครับ ก็เล่นได้อยู่นะครับขำๆแต่ว่าอาการก็ดีอยู่นะ แล้วก็มีเปลี่ยนตัว จอยนะครับ ของเดิมที่เป็นสีขาวๆแบบอย่างเงี้ย ของเดิมจะขาวๆซีดออกเหลืองๆหน่อย อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับแต่ด้านหน้ายังใช้เดิมๆอยู่นะครับ ที่เป็นชักเลี้ยวนะยังเป็นเดิมๆอยู่ แต่ว่าตัวจอยส่วนนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าแสงมันไม่ได้ เพราะว่าผมตอนนี้คือเราถ่ายอยู่ในห้องนะครับ คือนอกบ้านตอนนี้ไม่เหมาะที่จะรถไปวิ่งนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองวิ่งทดสอบให้ดู อันนี้แบตก้อนแค่ 3,000 มิลลิแอมนะ เสียงก็จะวีดๆหน่อยนะครับ ตามภาษารถสายพานนะ ต้องบอกว่าอาการรถดีนะ แรงใช้ได้เลยอ่ะ ถึงแม้จะเป็นตัว ขับ 4 รุ่นเก่านะครับ แต่ว่าอาการรถการทรงตัวต่างๆใช้ได้เลยนะ เอาไปเก็บอีกนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่าวิ่งสบายเลย ที่ต้องเก็บก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนพลาสติกสีขาวๆครับ คือถ้ามันเปลี่ยนใหม่ได้เนี่ยก็ดี มันก็น่าจะลื่นขึ้น แล้วก็น่าจะแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าไม่เปลี่ยนได้ไหมไม่เปลี่ยนก็ได้นะ ไม่เปลี่ยนก็เอาไปเล่นได้นะครับ อาจจะ up servo หน่อยเพราะ servo ตัวนี้มันรุ่นเก่าแล้ว มันเป็นTower Pro 996 แต่ผมว่าไม่น่าจะแท้นะ น่าจะเป็นตัวเทียบ ก็อัตราการตอบสนองก็ยังถือว่าช้าอยู่ เนี่ย เหมือนยังจะช้าอยู่นะครับ ถ้าได้เป็นตัว servo ที่มันไวกว่านี้มันน่าจะดีขึ้นในเรื่องของการคุมอาการตอนเลี้ยวนะครับ แล้วตอนนี้มันเหมือนมันช้าไปนิดนึง ประมาณนี้ครับ ทีนี้ feeling ของรีโมทกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย feeling นี้ รีโมทเนี่ยเราใช้เป็นตัวรุ่นที่เป็น 2.4 นะครับ แล้วก็เป็น รีโมท ที่มันเป็น เกือบจะเป็น รีโมท Pro นะ จริงๆก็ถือว่า Pro นะในสมัยก่อนนะครับ เจ้าตัว 3PL เนี่ยนะ เพราะว่าในยุคนั้นก็ถือว่าปรับตั้งฟังก์ชันได้เยอะนะครับ เขามีทั้งเรื่องของบอกโวลต์ของแบตเตอรี่ในรีโมทนะ แล้วก็ปรับ trim เร่ง trim เลี้ยวได้นะครับ ตามพื้นฐาน อันนี้ปรับ dual rate ได้ด้วยนะครับ ปรับ rate เลี้ยวซ้ายขวาแยกอิสระได้ ปรับ ABS ของเบรกได้นะครับ ก็เป็น3 Channel ด้วยค่อนข้างที่จะควบคุมได้เยอะอยู่ ส่วนตัวรถนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นระบบ one way นะ ส่วนข้างหลังจะเป็นเกียร์ diff นะครับ ซึ่งอาการรถเนี่ยก็อิงจากสมัยก่อนเลยนะครับ ก็ประมาณรถทางเรียบ touring สมัยก่อน ถามว่าเล่นได้ไหมในสมัยนี้เล่นได้นะ work อยู่ใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะขับยากนิดนึง แต่ว่าด้วยที่ว่ารถมันน้ำหนักไม่มาก แล้วก็เราใช้ชุดไฟรุ่นใหม่เข้าไป มันน่าจะช่วย ชดในส่วนของที่ขาดได้บ้างนะครับ แต่เอาเข้าไปแข่งน่าจะยังไม่ไหวนะ น่าจะต้องเซ็ตเพิ่มนะครับ เพราะว่าตัวนี้กันโคลงก็ยังไม่มี แล้วก็ สนามเราก็ต้องเซ็ตยางให้มันเข้ากับสนามอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นการเล่นแบบทั่วไปกับเพื่อน หรือเล่นในสนามแบบสนุกสนุกหรือว่าเป็นการเล่น outdoor นอกบ้านนะครับ ตัวนี้เล่นได้เลย work บอกเลยว่า work อาการดีมากนะครับ ดีมาก นี่ขนาดยางไม่เกาะถนนเลยเนี่ย ถ้ายางดีๆกว่านี้นี่น่าจะวิ่งสนุกเลยแหละ นะครับ ใช้ได้ครับ อ่ะจบน่าจะจบประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันบนโต๊ะโอเคครับต่อกันนะครับบนโต๊ะ นี้เราจะได้เห็นรถชัดเจนขึ้นนะครับแสงน่าจะดีกว่าเมื่อกี้ ก็ณตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะโต๊ะจะรกนิดหนึ่ง จะรกนิดหนึ่ง ตัวล้อเดิมที่เขาให้มาไม่ใช่ที่ต้องบอกที่ผมได้รับมานะเพราะมันรถมือสองตัวนี้จะเป็นล้อโฟมนะครับอย่างที่บอกนะว่ามันหมดสภาพไปแล้ว แล้วก็ล้อเนี่ยจะไม่มีเฮก แบบ หกเหลี่ยมนะที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน เขาก็จะใช้เป็น สลักตัวเดียวเลยนะครับไม่ต้องมีเฮกนะวางบนล้อตัวนี้เลยโดยตรงนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะหายางยากไงถ้าเราใช้แบบนี้นะครับผมก็เลยเปลี่ยน มาใช้เป็นแบบ ที่เป็นหกเหลี่ยมปัจจุบันนะครับ นี่แบบนี้ พอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ก็คือเราใช้ สลักตัวเดิมนะครับไม่ใช่เปลี่ยนสลักรูใช้สลักรูเดิม นะครับแล้วก็ใส่เฮกเข้าไป แล้วก็ใช้ล้อรุ่นใหม่ได้เลยนะครับที่เป็นดุมหกเหลี่ยมแบบนี้ จะแบบหนาแบบบางอะไรก็แล้วแต่สะดวกได้เลย มันก็จะง่ายขึ้นนะครับในการเล่นอะไรเงี้ยเราจะหาล้อหาอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ตัวช่องแบตเตอรี่ซ็อกเก็ตนะครับก็แบบเดิมอยู่นะครับแต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีข้อจำกัดนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้ อันนี้เป็นแบตลิโพก้อนใหญ่กว่า 6,000 มิลลิแอมป์นะครับเขาไม่สามารถที่จะใส่ช่องนี้แล้วปิดได้ คือใส่ได้ครับ อย่างนี้แต่มันปิดไม่ได้เพราะว่ามันติดสายไฟ คือสายไฟอ่ะเขาถูกออกแบบมาให้ออกตรงกลางตรงนี้แต่ว่าสายไฟมันออกริม มันก็เลย มายากนะ มันปิดยากนะครับ จะฝืนก็ได้แต่ผมกลัวว่าพลาสติกมันจะแตกไง ก็เลยแบบ แนะนำให้ใช้เป็น แบตก้อนเล็กกว่าแทนนะครับก็จะตัดปัญหานี้ไป ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปติดแล้วมันจะแตกเพราะว่าตัวนี้มันเก่ามาก ไม่ชัวร์ด้วยว่าอะไรยังจะหาได้หรือเปล่านะครับ ใช้แบบนี้ ส่วน speed นะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ยมันปีเก่าเราใช้ brushless เนี่ยก็ได้นะแต่ว่าผมกลัวมันจะแรงไปนะครับก็เลยมาใช้แค่2สายแล้วก็เป็น speed แบบนี้แทนหนึ่งแล้วคือเรื่องของราคา speed ตัวนี้มันราคาถูกกว่านะครับตัวหนึ่ง200กว่าบาท นะครับ300มีทอนอะตัวนี้ แล้วก็ เรามาใช้เป็น receiver ที่เป็น 2.4 นะครับเพราะว่าผมทดสอบใช้ receive รุ่นเก่ากว่าอย่างของ Tamiya นะครับที่เป็นคลื่น 27 AM นะครับ ตัวนี้ ผลทดสอบเนี่ยคือมันไม่สามารถเชื่อมต่อฟังก์ชันการเดินหน้าถอยหลังได้นะครับเลี้ยวใช้งานได้นะแต่เดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับ speed ไม่ทำงานกระพริบตลอด คาดว่าตัวสัญญาณควบคุม มันไม่รับกับ receive รุ่นเก่านะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า เช็คอย่างอื่นหมดแล้ว ไม่เกี่ยวข้องเลยพอเปลี่ยนชุดควบคุมตัวรีโมทหายเลยนะครับแต่เอารีโมทตัวรุ่นเก่าเนี่ยกับ receive ตัวเนี้ย รีโมทรุ่นเก่าอย่างเงี้ย นะครับเอาไปใช้กับตัว speed ดำของทามิยาใช้ได้นะ แต่ว่ามาใช้กับ speed ที่มันรองรับ LiPo อย่างตัวเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้เพราะอะไรสรุปว่า ก็ ปลดประจำการไปนะครับ ก็เอาตัวรีโมทตัวรุ่นใหม่มาใช้แทนนะครับ ยางก็ยังดีอยู่นะแต่ว่ายางไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่ มันไม่ได้เหมาะกับการเล่นในพื้นกระเบื้องในบ้านนะครับเหมาะกับการเล่นบนถนนที่เป็น ยางมะตอยในสนามแข่งมากกว่านะครับยางตัวนี้ งั้นก็ตามที่คลิปเมื่อกี้เห็นมันก็จะมีการแบบสะบัดหน่อยนะครับไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ลื่นๆหน่อย ก็ถ้าเล่นในบ้านอาจจะต้องเปลี่ยนยางแต่ถ้าเราแบบจะเล่น outdoor ข้างนอกก็ดูพื้นถนนเป็นหลักนะครับถ้าเป็นถนนคอนกรีตหรือยางมะตอยทั่วไปแบบตามพื้นถนนในหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ตามถนนสวนทางทั่วไปก็ไปใช้เป็นยางกึ่งแรลลี่นะครับที่มีดอกยางอันนั้นจะ work กว่านะครับหรือไปใช้ยางแรลลี่ของทามิยาไปเลย อันนั้นก็วิ่งดีนะครับแต่ว่าอาจจะดอกยางหมดไวหน่อย ถ้าไปเล่นบนถนนคอนกรีตร้อนๆนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ จบแค่นี้นะครับกับการ restore คันนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะเสร็จแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์เพราะว่าชิ้นส่วนมันครบมานะครับถึงแม้ชำรุดเราก็เปลี่ยนอย่างที่บอกว่าเราเปลี่ยนส่วนนี้ไปนะครับ เปลี่ยนมาเป็นตัวลิงก์นะครับรุ่นใหม่ที่มันเป็น จริงๆฟังก์ชันเดียวกันนะเพียงแต่ว่ามันสามารถที่จะเขาเรียกนะ ความหนาคือของลิ้นรุ่นเก่าเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ดีกว่า สีขาวเนี่ยลิงก์มันจะเล็กหน่อยสีดำลิงก์มันจะอ้วนนะครับมันจะใหญ่กว่าหน่อย ซึ่งทำให้มันแบบแข็งแรงขึ้นนะเพราะอย่างที่บอกว่าอันนี้คือเราก็คือทำไว้รองรับการเล่น outdoor ฉะนั้นพื้นอะไรมันอาจจะแบบไม่ได้เรียบนะครับ ก็ทำให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยากได้เรื่องของน้ำหนักที่เบาของตัวรถไว้ จะปีก็แค่แบบตัวเฮกอลูมิเนียมที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนโช้คหน้าโช้คหลังเดิมๆโช้คเช็คแล้วไม่รั่วนะครับ อาการของโช้คค่อนข้างดีอยู่นะครับก็เลยแค่อัดน้ำมันใหม่ แค่นั้นเองนะครับ คันนี้ไม่มีกันโคลงมานะครับถ้าได้กันโคลงมาอีกชุดนะครับใส่หน้าหลังให้เรียบร้อย feel ของรถช่วงล่างการเกาะก็จะดีขึ้น แต่ถามว่าตรงนี้เล่นไหมเล่นได้แล้วนะคือ ผมว่า TT01 ก็มีร้องอ่ะถ้าเจอตัวเนี้ย เพราะว่าด้วยฟังก์ชันของเขาอ่ะมันค่อนข้างครบแล้วไง TT01 มันต้อง ไปปรับอีกไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มมันถึงจะ ขึ้นมาระดับเท่านี้นะครับ อย่างโช้คตัวนี้ก็เป็นน้ำมันแล้วนะครับ ลิงก์ก็ปรับได้หมดทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วคันชักก็ปรับได้ TT01 มันปรับไม่ได้นะต้องซื้อชุดแต่งมาเพิ่มนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละนี่คือรถที่กึ่งกึ่งเกรดโปรแล้วในอดีตนะครับเราก็เอามาใช้เป็นรถมือสอง โอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณกับการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าชื่นชอบ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆก็เอามาแชร์กันได้นะเอามาคุยกันได้นะครับในลิงก์ในคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวผมก็กลับมาอ่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรตรงไหนผิดพลาดบอกกันด้วยนะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับคนใหม่ๆเข้ามาก็จะได้ มีข้อมูลเอาไปทำรถตัวเองได้นะครับ ก็เน้นเรื่องของการพูดคุยนะเราจะได้แบบ เขาเรียกอะไรอะ แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ก็จะได้แชร์กันนะครับเอาละไปละเจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ